อลังการเต็มพื้นที่ตลาดเบิร์ดคลองถมมาร์เก็ตแยกเจดีย์หักเปิดขายทุกวันเริ่ม สิบ กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไป
เชิญชวนพี่น้องทุกคน เชิญทุกชุมชนมาจับจ่ายซื้อของ
จับจ่ายสินค้าราคาสุดพิเศษมากมายทั้งของกินของใช้ของสดหมูเนื้อเป็ดไก่ปลาสดผักผลไม้อาหารปรุงสำเร็จรูปเสื้อผ้าแฟชั่น gift shop ของใช้ในครัวเรือนรวมทั้งของอุปโภคบริโภคครบวงจร ตลาดเบิร์ดคลองถมมาร์เก็ตแยกเจดีย์หักเปิดขายทุกวันเปิดตลาด สิบ กุมภาพันธ์ หกสิบห้า เป็นต้นไปสนใจจองล็อกร้านค้าติดต่อได้ที่โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า เก้า ศูนย์ และ ศูนย์ แปด เก้า สอง ห้า หก สอง สี่ เจ็ด เก้า ติดต่อก่อนมั่นใจกว่าซื้อของถูกได้ของดีมีคุณภาพตรงไปตลาดเบิร์ดคลองถมมาร์เก็ตแยกเจดีย์หักนะครับ
เชิญท่านมาตลาดนี้ เปิดอาเซียนสินค้าไทย กับข้าวสะอาดปลอดภัย ถูกอกถูกใจกันทุกคน